มันใหม่มากครับลูกค้าครับบอกได้เลยรถคันนี้นะครับลูกค้าเก่าเขาดูแลดีจริงๆนะครับเอาราคานะครับวันนี้เอาราคากันไปก่อนเลยนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาทสวัสดีครับสวัสดีนะครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับเช่นเดิมไม่ใช่ใครที่ไหนคือตองหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์เจ้าตัว BMW นะครับ เอฟ สามสิบ นะครับตัวนี้เป็นตัว Minor Change ตัวใหม่ นะ Minor Change นะครับตัวใหม่นะครับไฟใหม่นะ เอฟ สามสิบ สามสองศูนย์ ไอ นะครับ สามสองศูนย์ ไอ รถปีอะไรเอ่ยนะครับ เห็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่คือรถปี สองพันสิบหก ครับลูกค้าครับรถแท้นะครับ BMW คันนี้นะครับออก บี เอ็ม Thailand เอาราคานะครับวันนี้เอาราคากันไปก่อนเลยนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
ว้าว
ถ้าเกิดประวัติดีนะครับสามารถกู้ได้เต็ม จมูกรับอากาศนะครับตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม นะข้างบนก็เป็นโลโก้นะครับใบพัด ใบพัด นะพอมาข้างๆนะครับไฟ นะครับตัวนี้นะครับ เป็นไฟเหลี่ยมแล้วนะครับเป็นตัว Minor Change นะไฟสามารถปรับ ขึ้นลงได้นะครับตัวนี้นะครับเป็น Adaptive แล้วนะครับของ BMW นะครับก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ข้างบนตัวนี้นะครับ ข้างบนนะครับมันไล่ด้วยโครเมียมนะครับเส้นข้างใน นะ ไล่ด้วยโครเมียมนะครับ ถ้าเปิดนะครับจะติดไฟนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับสวยงามมาก นะครับสวยงามมากนะครับ แล้วก็สามารถนะครับ ปรับ นะครับเวลาแสงสว่างสวนมานะครับรถสวนมาสามารถปรับไฟสูงไฟต่ำได้อัตโนมัติ นะครับไฟตัวนี้นะครับถือว่าค่อนข้างอัจฉริยะครับท่านลูกค้าครับสเกิร์ตนะครับรอบล่างนะครับ ออกแบบมานะครับให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับแล้วก็คาดด้วยโครเมียมอีกทีนะครับข้างล่าง นะครับคาดด้วยโครเมียมอีกทีครับให้มันดูสวยงามดูแพงดูหรูหราขึ้นนะแล้วก็มีไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้ นะครับมีไฟตัดหมอกนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ คันนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าสีเดิมๆนะ นะครับใช้ล้อของ BMW นะครับเป็นขอบของสิบเจ็ด นะครับขอบของสิบเจ็ดนะ เห็นไหมครับ ลักษณะของเขานะครับเป็นล้อลอยนะครับสีบรอนเงินนะ แล้วมาดูมิตินะครับของแก้มตัวรถ เวลาเคาะลงในบอดี้ตัวถังของ BMW นะครับไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมมัน ดังแบบนี้ เพราะว่าด้วยวัสดุนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับขึ้นรูปนะครับ แก้มก็ขึ้นรูปตรงแก้มนะครับ เป็นวัสดุเกรดดีนะครับแข็งแรงทนทานและน้ำหนักเบาครับลูกค้าครับ ดูลายเส้นต่างๆมิตินะครับยาวจนไปถึงข้างหลังนะครับ มาดูกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถฝังไฟ แอล อี ดี ไว้ด้วยนะครับไฟเลี้ยว ให้โดดเด่นเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับเวลาเราจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับไล่ด้วยขอบโครเมียมนะครับขอบกระจกพอมานะครับขอบประตูนะครับเสานะครับจะเป็นสีดำเป็นโนดำเงา นะครับ ไม่ใช่ดำด้านนะครับเป็นวัสดุชิ้นดีนะครับเป็นวัสดุ นะครับเกรดดีนะแล้วเห็นไหมครับตรงนี้นะครับมีมีแสงด้วยเห็นไหมครับ นะครับมีแสงด้วย อ่านะครับมีแสงนะครับเวลาเราเปิดนะครับกลางกลางค่ำกลางคืนนะครับให้เห็นนะครับในลักษณะ ว่าประตูอยู่ตรงไหนมือจับอยู่ตรงไหนนะครับเห็นแต่ไกลนะครับเวลาเราจอดรถในที่มืดนะครับ ไฟท้ายของเขานะครับก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวไฟใหม่แล้วนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับไฟท้าย แล้วก็ไฟถอยนะครับจะมีสองฝั่งขึ้นมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับสาสี่จุดนะเห็นไหมครับบนท่อนะครับจะคาดด้วยเส้นโครเมียมนะครับยาวมาอย่างนี้นะครับ ให้มันดูสวยนะครับดูสวยงามขึ้นนะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ลูกค้าครับ ดอกเบี้ยนะครับเอาไปเลยนะครับเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะครับสี่ปีนะครับลูกค้าประวัติดีเอาไปเลยนะครับผ่อนสบายๆนะครับยาวนานได้ถึงหกปีถึงเจ็ดปีนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกปีผ่อน ซีรีส์สามนะครับข้างหลังมันจะกว้างไหมนะครับลักษณะมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมันจะเปิดให้ดูนะ เห็นไหมครับ ไม่มีนะครับตัวนี้นะครับเรื่องยงเรื่องยางนะครับจะไม่มียางอะไรเพราะมันจะเป็นยางรันแฟต แล้วก็ผมอยากจะบอกนะครับว่าคันนี้นะครับภายในนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือนะครับ คอนโซลนะครับคอนโซลดูนะครับคอนโซลนะครับจะเป็นหนังสีดำนะครับข้างบนแล้วก็ไล่ด้วย ลายไม้นะครับสีดำนะครับเคลือบด้วยอากอสนะครับตัวนี้จะไม่เป็นรอยริ้วรอยนะครับข้างล่างข้างล่างก็จะเป็นเก๊ะนะครับเก๊ะ ไว้เปิดได้นะครับเอกสารของ BMW นะ แต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจอลูกค้าครับ เมื่อก่อนนะครับจะเป็นหน้าจอที่ฝังเข้าไปนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นจอยื่นออกมานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวไฮไลท์นะครับ ไว้กดนะครับเลือกโหมดต่างๆนะครับเห็นไหมครับ กดนะครับนี่เราก็ back กลับไป ใส่แผ่นก็ได้แปดแผ่นเหมือนเดิมนะครับ auto นะครับ เป็นระบบแอร์ auto ปรับแยกโซนนะครับส่วนปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกจะอยู่นี้นะครับของ BMW มีที่วางแก้วมาให้นะครับสอง สองใบนะครับเปิดปิดได้นะครับตัวนี้ นะเปิดปิดได้ใครจะใส่กุญแจกุญแจหรือใครจะใส่แก้วก็แล้วแต่นะครับ ล่างลงมาอีกก็คือระบบเกียร์นะครับตัวนี้นะครับเป็นระบบเกียร์ไฟฟ้าครับลูกค้าครับระบบเกียร์ไฟฟ้าแปดจังหวะของ BMW นะครับตัวนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าอัตราการต่อเกียร์ของเขานะครับทำได้นิ่มนวลและดีเยี่ยมส่วนเรื่องโหมดการขับขี่นะครับก็มีไม้เลือกกันสามโหมดด้วยกัน นะครับโหมดสปอร์ต นะครับมันก็จะโชว์ที่หน้าจอนะครับเป็น สีแดงนะครับนี่คือสปอร์ตนะครับหมวด ปานกลางนะครับก็จะเป็น comfort นะครับแล้วก็หมวดนะครับประหยัดพลังงานที่สุดนะครับก็คือหมวด eco นะครับจะเป็นรูปสีฟ้านะครับท่านลูกค้าครับส่วนพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับเป็นพวงมาลัยสเปานะ จับกระชับนะครับพวงมาลัยไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินครับลูกค้าครับและก็มี multifunction นะครับทั้งสองฝั่งเป็นเรื่องธรรมดานะครับด้านซ้ายนะครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไฟเลี้ยวนะครับด้านขวาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องปัดน้ำฝนนะครับลูกค้าระบบไฟก็จะเป็นระบบไฟแบบออโต้ก็ได้นะครับปรับเลือกเอาได้นะครับตรงนี้นะครับจะอยู่ด้านขวามือนะครับ แล้วเบาะใหม่ๆนะครับผมบอกได้เลย นี่ผมว่าฝั่งด้านซ้ายครับลูกค้าครับแทบจะไม่ค่อยได้นั่ง ดูได้เลยนะครับรอยต่างๆนะครับยังเดิมยังไม่มีรอยยุงรอยยับ แล้วหนังนะครับยังคมนะครับดูนะครับอยากจะนั่งดูนะครับลูกค้าครับข้างหลังนะครับอยากจะนั่งดูนะครับว่ามันจะติดไหมช่วงหัวไม่ติดนะ ก็ไม่ได้ติดนะครับลูกค้าครับ แอร์ก็จะมีนะครับออกมาจากคอนโซลกลางนะครับสองฝั่ง นะครับ อ่าตัวนี้นะครับนั่งสบายนะครับไม่ติดนะครับแล้วก็เบาะใหม่มากนะครับอยากให้ดูนะครับเบาะใหม่จริงๆนะใหม่มากนะ แล้วก็เปิดให้ดูเลยนะนี่นะครับของใหม่ๆมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ กดปุ๊บดีดเลยนะนี่คือของใหม่นะครับแล้วดูนะครับแทบจะไม่ได้ดึงลงมาใช้เลยครับลูกค้าครับ ไล่มาตามตั้งแต่ตะเข็บนะครับเม็ดอาร์คคาบกาวนะครับ แล้วก็คานหน้านะครับไม่มีรอยรื้อต่างๆนะครับเครื่อง นะครับน้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับยังเป็นสภาพสวยงาม สามารถนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก ครับผมตองหนึ่งยินดีนะครับรับสายและให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจในรถตัว BMW สามสองศูนย์ ไอ วันนี้นะครับผมตองหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์ต้องขออนุญาตนะครับจากลูกค้าที่น่ารักทุกท่านกันไปก่อนครับสวัสดีครับ